สวัสดีค่ะ
ป้าบังออนคนบอกเลขแม่น
ป่าบังออนค่ะ
ลูกหลานองค์ปู่พญานาค
โอ้ วันเคยมาเอาจักเถื่อเนาะ
มีน้ำซ้ำเพมีกุมารทองเด้ กุมารทองนำเล็กน้อยลูกหลานเพิ่น
อ๋อ
<laughs> มาบอกนี่ห้วยแม่นเด้
ถือ ถือว่าบุญหลายเนาะได้มาเอาเพิ่นเนาะ
แม่น คันหลานเพิ่นน้อยๆมาบอกนี่แม่นได้เพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นมาแล้วบ่เพิ่นบอกแล้วบ่ป้าบังออน
เพราะงวดที่แล้วนั่นเจ้ามื้อนั้นเจ้ามาเนาะเจ้าบ่พ้อข่อยเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเจ้าสิมาโค้งสุดท้ายน่ะข่อยบ่ได้อยู่เรือนมื้อนั้นข่อยก็คิดว่าจักเจ้าสิมามื้อใด
แม่นครับ
แต่ว่ากลางคืนมื้อนั้นข่อยก่อนมื้อนั้นข่อยฝันเห็นไก่มันไข่อยู่ในห้างสองหน่วย
เว้าของงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นว่าหั่นนี่ไก่มันไข่อยู่ในห้างสองหน่วยข่อยก็เลยว่าโอ๊ย
ครับ
เพิ่นมาสิมาโค้งสุดท้ายข่อยก็นำตั้งแต่ศูนย์สี่ศูนย์ฮอดศูนย์ห้าที่ศูนย์หกข่อยก็บ่เอาคือเก่า
บ่ขึ้นฮอดสองศูนย์หก
บ่
โอ้ยศูนย์สี่ศูนย์ห้าอีกศูนย์หนึ่งก็บ่ขึ้นเนาะ
แม่นศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าซื้อเลขนั่นบัดนี้เขาว่าอันไก่มันไปไสล่ะไก่เป็นเก่ามันก็ไข่ไว้ในห้างสองหน่วย
ค่ะ
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วโอ้เก้าโอก
เจ้าของก็
ไก่เป็นเก้ามันไข่ในห้างสองหน่วย
แม่น
โอ
ข่อย้ก็แปลบ่ถืออีกบางทีมันมาปริศนามันมาแบบนี้ข่อย
ย บ่ปริศนาได้แปลง่ายๆเนาะไข่สองหน่วยกับไก่เนาะ
ค่ะค่ะไข่สองหน่วย ค่ะ
อืม
ก็เว้าให้หมู่เขาเจ้าฟังเบ้อเขาเจ้าก็หัวขวนหัวงักหัวแงนอยู่ไก่ไปไสล่ะเขาว่าไข่ก็สองหน่วยอยู่เขาจะเป็นมึงปึกเขาก็ด่าข่อยอีกคือเก่า
อื ม <laughs>
ข่อยแปลบ่ค่อยถือคัน
ค่ะ
โอ
เพิ่นเอามาเป็น้โตให้แหน่สำหรับข่อยนั่น
อื
ข่อยโง่โง่ในตอนนี้หม้องแปลนั่นมันเป็นหยังบุนี่
ม เอางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ได้ได้เป็นตัวหรือเพิ่นให้แปล
เพิ่นก็มาบอกเป็นโตล่ะแต่ว่า
เออใครอยู่สั่น
ตอนนี้ข่อยฝันเห็นอัน องค์ปู่พญานาคได้เพิ่นมา ฝันเด็ดฝันสองคืนล่ะ เพิ่นมาหาแต่ว่าเพิ่นเลื่อยมานั่นล่ะเพิ่นคาดเพิ่นเพิ่นเพิ่นหยังเลื่อยมาแล้วเนาะคืองูใหญ่น่ะนะ
<laughs> ครับแม่นแม่นแม่นครับ
เออแต่ว่าโตเพิ่นสิเป็นสีดำอยู่เพิ่นมารอบนี้แต่ว่าดวงตาเพิ่นสิเป็นสีแดงเลยหอดรอบนี้
อื ม
เป็นสีแดงเลยเหรอเพิ่นมาหาน่ะปู่น่ะ
ปู่อนันตะ
ค่ะ
สีดำ
เออแต่เพิ่นสิเป็นแบบใดหรอกแต่ว่าเพิ่นมาแบบนี้นะ
ครับ
แต่ตอนนั้นฝันเห็นนั่นสองเทื่อน่ะเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าตอนนี้เป็นสีดำแต่ว่าดวงตาเป็นสีแดงเลยล่ะเพิ่นมามาได้สองคืนแล้วล่ะ
อืม โอ้โฮ
เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บอกว่า ให้แบบใดมันก็บ่ถือนะจะมันมึงปึกเพิ่นก็ว่าข่อยคือเก่าล่ะ
เพิ่นว่าให้เลย
เพิ่นว่าเพราะว่าข่อยซื้อเลขบ่ได้ก็ได้ฮอดแต่ศูนย์ห้าศูนย์หกข่อยก็บ่เอาคือเก่าหรอกงวดบางหันนี่
แสดงว่าเก้าสองกับเพิ่นว่าเอามาให้นั่นล่ะ
เพิ่นก็สิเอามาให้แล้วเพิ่นให้มาเป็นแบบ
ปริศนา
ปริศนา ก็ข่อยโง่แบบนี้ล่ะ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นให้มาเป็นโตอยู่เพิ่นมาบอกว่า
บอกเป็นตัวเลย
หาหาหนึ่งสี่รอบนี้เพิ่นมาบอก
อืม ห้าหนึ่งสี่
แม่น
เพิ่นบอกเป็นตัวเลยแม่นบ่ป้าบังออน
แม่น เพิ่นมาเพิ่นก็พ่นออกไปมันเป็น เป็นตัวเลขเลยล่ะเพิ่นเป่าใส่เฮาน่ะนะ
โอ้ อ
แบบว่าเพิ่นืเป่าออกมาจากปากเพิ่นน่ะนะ
ม อื
ค่ะ
อืมมันสิเป็นเลขห้าหนึ่งสี่
ม เห็นไหลออกมาเลย
ไหลออกมาเลยเพิ่นว่ามันโง่หลายเพิ่นเลยไหลมาเลยนะบัดนี้
โอ้ย
ค่ะเลี้ยงกันบ่
อืมอือๆๆ
เพิ่นให้เลี้ยงเลี้ยงกันมาเลยสามโต้นั่นเพิ่นเป่าออกมาเลย
ห้าหนึ่งสี่
หาหนึ่งสี่
อืม โอ้
บัดนี้ตัวเลขสองตัวนั้นเพิ่นให้มานั่นหกสอง
หกสองนี่ไหลมานำก้นบ่หรือหรืออันนี้
มาไหลไหลมาน้ำก้นนี่ล่ะเพิ่นให้มาแบบนี้เบิ่งเพิ่นว่ามันสิถูกบ่บัดนี้เพิ่นว่าให้คักปานนี้เพิ่นว่านะ
อ๋อ ครับ
ก็มาฝันนี่ล่ะข้อยก็ฝันว่าข้อยฝันข้อยสิฝันแม่นอยู่ข้อยฝันแบบนี้
ค่ะ
อืม
ส่วนมากก็ฝันแม่นอยู่ดอกแต่เจ้าของบ่เป็นเอง
คล้ายๆ
ค่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นให้ปริศนาก็บ่ถูกเพิ่นก็เลยบัดนี้เพิ่นก็เลยให้เป็นตัวพ่นออกมาที่แรกเป็นห้าอิหยังก็ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
บัดนี้ก็สิเว้นวรรคไปแล้วเนาะเว้นวรรคบัดนี้ก็ไหลมานำก้น
แม่น
สองโตวเพิ่น
อีกสองตัวอิหยังก็
หกสองจ้ะ
หกสองก็สิว่าเก้าสองมันก็ออกแล้วเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ <laughs> หกสอง
หก มันสิว่าเก้าสองมันออกแล้ว ก็เลยก็เลยสิเป็นหกสองเพิ่นว่า
อื มหกสองเด้อครับผมท่านผู้ชม
มาฝันจั่งซี้นี่
แต่ว่ากลับไว้สองเก้าก็ได้เพราะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แต่ว่ามันแต่ว่าเมื่อคืนก็มาฝันอยู่เดะแต่ว่าหากฝันนี่ฝันได้กินเลยล่ะมีคนเอาเนื้อมาให้กินเมื่อคืน
หมานแน่
ข้อยคิดว่ามัน
โอ้หมาน
เนาะแนว
สิมา
แล้วสัน
นี้เนาะ
มากับตัวนี้แต่ว่าบ่ได้บอกเลข
โอ้ฝันได้ตัวเลขแล้วสองสามมื้อบัดนี้เมื่อคืนนี่มันมา
บ่ฝันเที่ยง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 คืนนี่ล่ะ
โอ้เมื่อคืนก่อนนั่นฝันได้ตัวเลขเมื่อคืนนี่ฝันได้อยากได้กิน
นี่ เขาเอาเนื้อย่างมาให้กินอยู่
เนื้อย่าง
แม่นแบบแบบปิ้งนั่นล่ะแบบปิ้งบ้านเรานั่นล่ะเออ
โอ้เนื้อเนื้อปิ้งเนื้อย่างนี่นะครับผม
จ้ะเขามาให้กินอยู่แต่ว่าเพิ่นเอามาให้สามตอนหนึ่งบัดทีนี้
อืม ไม่สามตอนอืม
มันสิเป็นอิหยังข้อยก็บ่รู้
มันเนื้อมันแปลบ่ได้นะเนาะเนื้อเนาะมันก็มี
เนื้อมันก็แปล
ค่ะ
แต่คือมี
บ่ได้
มันก็แสดงว่าได้เนื้อได้กินเนื้อกินไขก็แสดงว่าโชคดีสิมี
เออก็สิได้ถูกสามโตบ่
ค่ะ
มีโชค
จักแหล้
ค่ะ
มีดวง
วสามโตตรงมั้งเนื้อ
โอ้
ค่ะ
แม่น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 
แม่นอยู่ดอก
เออเอามาให้สามตอนแสดงว่าสิเข้า
โอ
ข้อยเว้าแล้วนะ
สามตัวต้รง
ขนคิงลุก
นั่น
คน
เออ
เลย
คิง
นั่นเบิ่งเอา
คนขิงลูก
ข้อย คิงแล้ว
อีหลีเด้อครับผมท่านผู้ชมเห็นบ่
คันเว้าบ่ได้เพิ่นคือสิถูกสามโตแล้ว
มันบอกยามไหนขนคิงลุกปั๊บโลด เบิ่งเอาติครับผมท่านผู้ชมบ่ได้แม่นบ่เอาเด้
คันว่าสามโตนี่มันสิตรงเป๊ะบ่
คันป้าบังออนขนคิงลุกนี่
ค่ะ
โอ๊ยข้อยก็อยากนาย
สำคัญอยู่เดะ
สำคัญเด้ครับผมฝันเห็นปู่พญานาคนี่ครับขนคิงลุกนี่
หลาย คันฝันเห็นเพิ่นปานใดก็เป็นแบบนี้ตลอด
สำคัญ อื
ค่ะ
เพิ่นมันเป็นเองมันข้อยก็บ่รู้คือกันมันสิมาจับเองมันตอนนี้
ม ครับฝันต่อกันสองคืนซ้อนครับผมคืนแรกฝันได้ห้าหนึ่งสี่กับหกสองคืนที่สองคืนเมื่อคืนหมาดๆครับผมฝันว่ามีคนกีเนื้อมาให้บอกง่ายๆซะครับคันภาคอีสานเฮาเนาะ
แม่น
กีเนื้อมาให้สามตอนป้าบังกรวัดสามตัวเขาตั้งๆแน่นอนว่าซั่นเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นมาบอกปานนี้เพิ่นว่า
มันก็สิทรงนั่นล่ะ แม่นจ้ะ
คันบอกปริศนาเพิ่นก็ว่าป้าบังกรขี้ร้ายว่าซั่นก็สิว่าซั่นเจ้าเนาะก็ว่าขี้ร้าย
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าบังออนเนาะห้าหนึ่งสี่ค่ะแล้วก็หกสองเนาะเห็นเลขในก้อนหินค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของป้าบังออนเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ การค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือกันไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางอ่าถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเอ่อให้ญาติโยมไป
ค่ะ
สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ